สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วครับมื้อนี้ได้ตำซั่วทะเลครับ ใส่หมึกกับใส่กุ้งผักก็มีสลัดพริกหวานแล้วก็มะเขือเทศบ่มีหยังหลายครับ แล้วของน้องก็สิแยกเพราะว่าน้องกินเผ็ดบ่ได้ครับเอาก็กินเลย
โอเค
ส้อมบ่ใส่ดอกมั้ง
เอามือหยุม
น่ายาวมาก
ครับ แซ่บมากนะครับ
กินหลายๆ
เป็นไงโฟกัสอร่อยไหม
อร่อยมาก
หยิบแรงๆโลดลูกมันบ่เจ็บดอก
พริกหวาน
อืม <laughs> ยาม
ปลาหมึก
ฝนสิตก
แม่ปลาหมึกไข่ปะเนี่ย
ไข่
ว่าคือท้องใหญ่แท้
กับพริกหวาน
โอ๊ย
ไม่ใช่พริกหวานมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศพริกหวานมะเขือเทศไม่เหมือนกัน
พริกหวาน
อ้ำหมดเลย
เป็นไง
เปรี้ยวหรือหวาน
หวาน
อ่ะหวานกินไป
ฝนสิตก
ฝนก็สิตกใส่แต่กินเด้อ <laughs> มื้อใดก็หนีแต่ฝน
โอ้
ยาว
เส้นยาวขนาดตัดแล้วเดะนี่
พี่ลองกินมะเขือเทศบ้าง
เสียงอะไรอ่ะ
ไหนอะ เสียงประตูนี่แหละมันดัง
อ๋อ
เห็นไหม
หวานครับ กุ้ง
ม่วนใส่
คำใหญ่ๆ
นี่แบบนี้เลย
อีหล่าบ่กินกุ้งบ่
ไม่รู้
เก็บไว้กินสุดท้ายเหรอ
กินเลยแม่เอาหางให้ออกให้แล้วอ้ำเลย
ตอนแรกนะก็เลยรู้ว่ายังแม่ยังไม่เอาหางออก
ก็เลยไม่กินเหรอ
กินเยอะ
อืม
เอาอีกไหมมะเขือเทศ
เฮ้ย
ดีๆแค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาพริกหวานไหม
อ่ะ เอาเหรอ
อ่ะ
อ่ะ
อืม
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 แซ่บบ่
ชอบครับ
อืม
ตำมาให้พูดหลายๆเลย <laughs> กินบ่เบิด กินเบิดบ่เบิดบ่รู้ อิ่มก็พอส่ำนั้น
อืม หนุ่ม
ตำซั่ว
กุ้งมา
เสียงประตูไม่เป็นไรหรอก กับผักนำนี่
ครับ เป็นไง
หวาน
มะเขือเทศ อืม อืม
โอ้สิมาอีหลีเดะนี่ฝนนี่ ฝนตกทุกมื้อเลยค่ะ
มื้อเช้าก็ตก
ตก
พักทุกมา
ช่วยกันนึกว่ามันสิบ่หยุด
ทางแฮ่งเละ
อืม เอาพริก
กัดไม่ได้เหรอ ลืมไปว่าฟั
พัน
นโยกสองซี่
แล้วก็กัดได้ยุ
เจ็บไหม
เจ็บ
แขวสิหลุดอีก
แขวสิหลุดอีกแล้ว
สองข้าง
ลืมแม่ลืมจ้ะ
<laughs> แม่รู้ว่ากัดฟันไม่โยกอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวก็เจ็บมาก
หยิบตรงข้างหน้าก็ได้
ตรงนี้เหรอ
เอ อ
มันค่อยมีเยอะ
นู่น
อ๋อ เอากุ้งไปด้วย
เออ
อืม
คือบ่ค่อยกินปลาหมึก
หึ
กินกุ้งของโปรดก็ติ
อืม ปลาหมึกตัวที่สามอ่ะ
อืม กินไปเบิดเลยแม่ออกแล้วอันนั้นมันน่ะ
อืม
เป็นเส้นน่ะ
อืม อืม
หวาน
ปลาหมึกมีแต่ตัวไข่ๆ
ปลาหมึกไข่
เผ็ดเผ็ด
น้ำอยู่ไสหั้นเดะ
โอเคเป็นเช็ดมือกัน
เคลียร์ต้อมเข้ากัน
ต้องหาสีถือวะ ฉีกแล้วก็จับแล้วก็ค่อยฉีกออก
อืม
<laughs> โดนน้ำ
น้าบเดือน
ปลาหมึกต่อ อืม
รู้แล้วว่าเสียงหยัง
อืม
เสียงลมพัดสังกะสี
หึ ต้มผักสังกะสี
นาแม่ใหญ่สำ
อืม เพียงมาประตูเลย
ลมมันแรง
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเสียงประตู อืม แล้ว มันมาเดินใจอีกแล้ว
นั่งเฝ้ากลืนน้ำลายนำเลย <laughs> วันนี้ให้เด็กน้อยลุยค่ะ ลุยไปแล้ว โอ้ยอีหล่าก็กินได้หลายตัวนี้ นุ่มไป เออ
อืม เอาไหมมะเขือเทศ หึ
เอา
คำสุดท้ายครับ
เบิดซุแนวแล้วแม่นบ่
ครับ อืม พอยัง
อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้ว
เช็ดมือออกดีๆ
ครับ
อิ่มแล้วก็ลาท่านผู้ชมตัวบัดนี้
พร้อมยัง เดี๋ยว
โอเค
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟรมกับน้องโฟกัสนำนั้นนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ